ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม นำรถ ISUZU V-Cross มาบ้างนะครับ น่าจะราวๆปี 2013 นะครับ ก็คือปีแรกๆที่ ISUZU สร้างชื่อเสียงขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้บ้างครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะน้อยใจว่าเอ๊ะมีแต่ โตโยต้ามีฟอร์ดมีอะไรนะ แต่ว่าทำไม ISUZU ไม่ค่อยมีเลย จริงๆแล้วมีหลายคันนะครับ ISUZU แต่ว่าเราก็ทุกยี่ห้อนะครับมีหลายคัน แต่ว่าตัดต่อไม่ทัน วันนี้เราก็เลยนำ รถ ISUZU V-Cross มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันว่า งานติดตั้งแบบฝังเนี่ยนะครับ มันจะ ดีสวยขนาดไหนครับ ในรถปี 2013 ก็ถือว่าจะทะลุ 10 ปีไปแล้วเนี่ย มันยังพอจะใช้ได้ดีหรือไม่ ซึ่งผมเองก็ใช้ ISUZU V-Cross อยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูหน้าตากันเลยครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรครับ เรามาเยินโฉมหน้าตา ISUZU V-Cross ปี 2013 กันครับว่า หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้นะ เรา ก็ทำการ ออกแบบนะครับ ออกแบบติดตั้งโดยการเจาะไฟเลสด้านหน้าเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้นำเชือกออกมาด้านหน้า เราก็ติดตั้งบานพับเข้าไปนะครับ เวลาจะใช้เราก็จะได้เปิดออกมานะครับ แล้วก็ขาตัวนี้คือขาที่เรางาน CNC นะครับ เลเซอร์ CNC พร้อมสี powder coat ก็จะไม่เป็น สนิมนะครับนะยกเว้นถลอกนะครับ แล้วก็ย้ายปลั๊กรีโมทมาให้ใช้ด้านหน้า ให้ใช้ได้สะดวกและง่ายขึ้น คันโยกเกียร์ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า คันโยกตัวนี้เวลาเราจะปลดเกียร์ฟรีนะครับ เราจะต้องผลักนะฮะหรือดัน ได้โดยที่ไม่ต้อง เจาะกระจังด้านหน้านะครับนะเราเวลาใช้เราก็เปิดบานพับขึ้นมานะบานพับ ออกตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้มันเหมือนแพงนะแต่มันมีหลายชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งตก600 บาทนะครับ นะฮะเนี่ย มันออกแบบมาอย่างเนี้ยลูกค้าบางท่านทำไมมันแพงจังนะครับ ตัวนี้บานพับตัวนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเราทำเองไม่ได้ครับ ต้องวิ่งโรงงานเพื่อตัด CNC ขึ้นมา มันหลายชิ้นเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีน็อตอีกต่างหากครับ ท่านผู้ชมครับ ในคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ เรามี2คันนะครับ ไม่ใช่คันเดียวนะครับ แล้วก็สีขาวด้วยกันทั้งคู่ด้วยครับ ข้อสังเกตคือตรงนี้ครับ ในวงสีแดงเนี่ยนะครับ นี่คือคันที่1นะฮะส่วนคันที่2เนี่ย เกียร์ของวินจะอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราวงไปด้านหน้ารวมทั้งกระจังเลยเนี่ยตาไฟ อะไรไฟหรี่ไฟอะไรพวกเนี้ยก็ไม่เหมือนกันนะแต่2รุ่นเนี่ยใช้วินคนละรุ่นกันนะครับคันที่1เนี่ยเป็นรหัส PS 12,000 Heavy Duty นะครับส่วนคันที่2เป็นรหัส E 12,500 นะครับนะทั้ง2รุ่น2แบบ แยกไม่ออกเลยถ้าผมไม่บอกท่านผู้ชมดูไม่ออกแน่ๆเลยครับ ทั้ง2รุ่นนี่นะครับท่านผู้ชมครับ สร้างผลงานออกมาเยอะค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ เรียกว่าตามมาติดตั้งกัน หลายคันเลยทีเดียวครับนะหลังจากที่ออกทริปแล้วเนี่ย ไปเจอเหตุการณ์สถานการณ์หนักๆเนี่ยนะครับก็จะตามเข้ามาเปลี่ยนวินกัน อย่างมากเลยทีเดียวครับยกเว้นคันที่ไม่เจอหนักไม่อะไรเนี่ยอาจจะ ไม่พบเห็นอะไรผิดปกตินะครับ แต่ถ้ามาเหตุการณ์สถานการณ์คับขันเนี่ยไอ้เจ้าวินเนี่ยมันจะเป็นตัวฟ้องฮะว่าพาท่านออกจากป่า มาได้หรือไม่ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบว่าทั้งสองรุ่นมีดีตรงไหนนะครับก็รบกวนตามเข้าไปดูรีวิวทั้งสองรุ่นได้นะครับแนะนำให้ศึกษานะครับ เพราะว่าถ้าศึกษาแล้วเนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ย เสียเงินครั้งเดียวที่สำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยระบบเบรกของตัววินเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเราต้องพาครอบครัวของเราไปด้วยอย่างไรก็ดีเดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์ ทั้งสองรุ่นนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมชมด้านบนนะครับก็เราจะได้ มีข้อมูลเพียงพอ นะที่จะติดตั้งวินอย่างไรให้เหมาะกับเราแล้วก็ใช้ได้นานๆพา เราออกจากอุปสรรคมาได้อย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้มาชมวิธีการใช้งานวินเบื้องต้น กันนะครับว่ามันสะดวกมันง่าย ขนาดไหนนะครับความยากง่ายความคล่องตัวในการใช้ในงานติดตั้งแบบฝังเนี่ยนะครับ มันยุ่งยากซับซ้อนขนาดไหนเราตามมาดูกันครับ จะเห็นว่า เราฝังแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับข้อดีแน่ๆเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักตัว วินมันจะไม่มากจนเกินไปนะครับก็คือจะส่งผลให้ ลดโอกาสหัวทิ่มน้อยมากครับวิธีการใช้อันดับแรกเลยครับเปิดป้ายทะเบียนขึ้นมานะ พอเปิดป้ายทะเบียนขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นเชือกตะขอสับของตัววินนะครับ นะแล้วเราก็ ทำไงอ่ะจะดึงเชือกออกมาถ้าเป็นทั่วๆไปก็ต้องเปิดฝากระโปรงถูกต้องไหมครับไม่ครับของเรา ใช้วิธี แก้ขาเกียร์ของวินเนี่ยนะครับ มาให้เราจับล้วงด้านหน้าได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงนะเพิ่มความสะดวก นะถ้าตรงนี้ล้วงไม่ได้เราจะใช้วิธีต่อขาวินนะครับ แต่ในกรณีเคสของรถคันนี้ ไม่ต้องต่อขาเกียร์วินครับ สามารถโยกเกียร์ฟรีได้เลยนะเมื่อได้ตำแหน่งเกียร์ฟรีมาแล้ว ก็ดึงเชือกออกได้เลยครับ แบบง่ายๆเลยครับเนี่ยนะฮะ จับตะขอได้ก็วิ่งวิ่งไปดึงเกาะต้นไม้นะครับ จะเห็นว่าของ Hi-Winch เนี่ยส่วนใหญ่เกียร์จะไม่ค่อยหนักมากนะครับ โดยเฉพาะรหัสพวก PS อะไรพวกนี้ยิ่งเบาเลยครับเรียกก็แทบจะจับวิ่งได้เลยทีเดียวครับ ในบาง รุ่นบางยี่ห้อก็จะต้อง ช่วยกันดึง2คน3คนเลยประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นตัวของ Hi-Winch ไม่ต้องห่วงครับ นะ หนักไปเราก็มาปรับให้ได้ครับนะเราแก้ให้ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าเรามีช่าง ประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะ เราใช้เสร็จเราก็ปิด นะอย่างเงี้ยปิดปิดเปิดเปิดบานพับเพื่อจะได้ไม่เกะกะนะซึ่งข้อดีก็คือความเรียบร้อย คราวนี้แล้วรีโมทล่ะรีโมทเราทำยังไง เราย้ายปลั๊กรีโมทเนี่ยนะครับ มาไว้ ด้านบน เพื่อให้สามารถที่จะเสียบปลั๊กรีโมทได้แบบง่ายๆคล่องตัวอีกเหมือนกันนะจะเห็นว่าขั้นตอน การใช้งานของเราเนี่ย มันก็เลยง่ายไปหมดแล้วครับ เพียงแต่ว่า งานติดตั้งมันก็จะใช้เวลามากขึ้นนะครับ ซับซ้อนมากขึ้น ช่างก็จะเหนื่อยขึ้น แน่นอนครับค่าแรงก็ต้องเพิ่มตามขึ้นมา แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกเห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องละเอียดขนาดนั้นก็แจ้งช่างมานะครับ เราก็จะได้ลดค่าแรงออกไปให้เหมาะสมกับการ ใช้งานของทุกท่านเลยครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านก็รบกวน ลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อ เวลาเรามีคลิป ใหม่ๆออกมาท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับ รวมทั้งบางครั้งบางคลิปอาจจะตรงกับความต้องการของ ท่านด้วยเงี้ยยิ่งมีประโยชน์กับท่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ